แพท ณปภาเคลียร์ดราม่าเกือบโดนสมาคมผู้ปกครองแบนหลังทดสอบภาษาอังกฤษลูก เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ถึงว่าจะมีลูกแล้วแต่ความฮอตนั้นไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยสำหรับแพท ณปภา ตันตระกูลที่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ตอนนี้จะต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ความสวยและความฮอตก็ไม่เคยหายไป ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพท ณปภาทำคลิปกับลูกชายน้องเรซซิ่งซึ่งได้ทดสอบภาษาอังกฤษน้องเรซซิ่งหลังส่งเรียนอินเตอร์มา 3 ปีโดยคำตอบที่ได้ทำเอาแพท ณปภากุมขมับถึงขึ้นให้ไปลาออกกันเลยทีเดียว โดยทางด้านแพท ณปภาได้ทดสอบภาษาอังกฤษน้องเรซซิ่งเริ่มจากถามเป็นภาษาอังกฤษและให้น้องเรซซิ่งตอบเป็นภาษาไทย grape องุ่น papaya ส้มตำ แอปเปิลมะเขือเทศ banana ส้ม kiwi ไม่รู้จัก strawberry สตรอเบอรี่ durian ทุเรียน mango ทุเรียน watermelon สกปรก mangosteen สวัสดี ซึ่งทางด้านแพท ณปภาได้พูดว่าพรุ่งนี้ไปลาออกจากโรงเรียนเลย พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า3 ปีที่เรียนอินเตอร์มานี้คือสิ่งที่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรซซิ่งลูกแม่แพทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่แพทเครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok คนบันเทิง แต่ทว่าคลิปดังกล่าวหลังถูกแชร์ในโลกออนไลน์ต้องบอกเลยว่าทางด้านแพท ณปภาจอดดราม่าเกือบโดนผู้ปกครองโรงเรียนนานาชาติแบนหลังทำคลิปทดสอบภาษาอังกฤษลูกชาย ล่าสุดทางด้านแพท ณปภาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงดราม่าหลังทดสอบภาษาอังกฤษลูกชายโดยเจ้าตัวเผยว่าโดยมวลรวมเลยทุกคนเข้าใจว่านี่คือการเล่นกันระหว่างแม่ลูกมันไม่ใช่คอนเทนต์เขาคิดว่าเราจะไปทำให้โรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่าเรื่องไม่มีอะไรเลยแพทพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าหลังจากส่งคุณเขาไปเรียนพิเศษแพทไม่ได้พูดถึงเรื่องโรงเรียนเลยนะ แต่คนที่เขาดราม่าก็ไม่วายบอกว่าแต่น้องใส่ชุดนักเรียนไงต่อให้น้องใส่หรือไม่ใส่ คนรู้อยู่แล้วว่าน้องเรียนที่ไหนประเด็นหลักๆเขากลับมาจากเรียนพิเศษในขณะที่แม่ไลฟ์ขายของ แล้วเขาโชว์กระดาษแผ่นนี้ว่าทำได้หมดทุกอย่างคือทุกคนที่ดูบริบทเขาเข้าใจได้ว่าลูกกวนแม่ แม่เลยกวนกลับโอเคไม่ต้องเรียนแล้วมันคือมุกแต่ใดๆคือมีหนึ่งคอมเมนต์โผล่เข้ามาประมาณว่า แบบนี้ไม่ได้นะผู้ปกครองจะต้องแบนเราออกจากโรงเรียนแพทพยายามไปหาคอมเมนต์นี้แต่หาไม่เจอจริงๆแต่มาเจอคอมเมนต์จากในข่าวก็พยายามหาคอมเมนต์อื่นว่าคนอื่นเขาดราม่าด้วยหรือเปล่า แต่ไม่ส่วนใหญ่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นลูกตลกแม่ก็ตลกความเฮฮาในครอบครัว แล้วแพทไม่ได้พูดเลยว่าอย่าไปเรียนโรงเรียนนี้นะหมายถึงว่าไม่ต้องเรียนแล้วอินเตอร์มาเรียนภาคไทยเถอะถ้าจะกวนขนาดนี้